อาหมัด ดิยัลโล่ได้อยู่ต่อ ชื่อเป้าหมายของเซนเตอร์ของแมนยูและมีทีมสนใจยืมตัวเปยิสตรีเพิ่ม
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆ ของแมนยูกัน เจมส์ ดักเกอร์ นักข่าว tier 1จากดิเทเลกราฟรายงานว่าแมนยูจะเก็บอาหมัด ดิยัลโล่ไว้ใช้งาน และไม่ปล่อยออกไปแบบยืมตัวในเดือนนี้ครับ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะและควรให้โอกาสเขาได้ลงสนาม จากการที่เขาได้ลงมาเป็นตัวสำรองก่อนหน้านี้ ผมมองว่าดูมี Impact กับเกมมากกว่าปีกคนอื่นๆ อยากจะให้เทนฮากลองให้โอกาสเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้ครับในระหว่างการหารือกับตัวแทนของแฟนๆแมนยูเนี่ยจิม แรท คลิฟฟ์เน้นย้ำนะครับว่าวัตถุประสงค์เขาในการถือหุ้นแมนยูไม่ใช่การเงิน และทุกสิ่งต้องมุ่งเน้นไปที่การสร้างทีมที่สามารถคว้าชัยชนะได้ในสนาม ก็ขอให้เซอร์จิม แรท คลิฟฟ์ทำแบบนั้นได้จริงๆครับ ก็มารอติดตามดูกัน ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กครับนักข่าว tier 3รายงานว่าอันโตนิโอ ซิลวาของเบนฟิก้าและเลนี่ โยโรของลิวคือเป้าหมายหลักในตำแหน่งเซนเตอร์ของแมนยูแต่ทาง Talk Sport ครับรายงานว่าเป้าหมายของแมนยูในตำแหน่งกองหลังคือจาร์ราด แบรนธ์เวตเซนเตอร์ดาวรุ่งของเอเวอร์ตันและเอเวอร์ตันอาจจะขายด้วยสถานการณ์ที่จำเป็น เนื่องจากหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินเพิ่มเติมนั่นเองครับ สุดท้ายครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier 2รายงานว่าหลังจาก PSV Eindhoven และ LA Galaxy ก็มีทีมล่าสุดอย่างกรานาดาขอยืมตัวฟาคุนโด เปเยสตีจนจบฤดูกาลเช่นกันครับ เขาบอกว่าจะมีการหารือในวันถัดไปเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปสำหรับตัวเปเยสตีผมคิดว่าเขาน่าจะโดนปล่อยยืมนะในความรู้สึกของผม อาจจะใช้อาหมัด ดิยัลโล่แทนครับในครึ่งฤดูกาลที่เหลือนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ